สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเทคนิคการทำคลิปนะครับแนวหั่นผลไม้นะครับที่กำลังฮิตนะครับใน TikTok หรือว่าใน YouTube นะครับหรือว่าในโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับ ว่าถ้าอยากทำคลิปเลียนแบบเขาแบบนี้นะครับหั่นส้มหั่นแตงโมหั่นผลไม้นะครับ สับปะรดน้อยหน่ากล้วยอะไรอย่างนี้นะครับเขาทำกันยังไงนะครับ ซึ่งนะครับตัวอย่างนี้นะครับผมได้ทำจาก AI Studio Veo 2 นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนี่นะครับ นี่ปาดแตงโมนะครับหั่นแตงโม อันนี้หั่นสตรอเบอรี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยากทำแบบนี้บ้างทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์นะครับ พร้อมให้นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะต้องเข้ามาที่ AI Studio นะครับเข้ามาที่ Google AI Studio แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือนะครับมันจะมีคำว่า generate media นะครับตรงนี้นะครับจะมีคำว่า generate media ให้เราคลิกไปที่ generate media แล้วเราก็จะเจอตรงนี้ครับ Veo นะครับ create clip and animate image using generate video นะครับให้เราเลือกตัวนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้ามาเลยแบบนี้นะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วตัวนี้เขาบอกว่า describe your video อธิบายนะครับหรือว่าเอา prompt มาใส่นะครับว่าคุณอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับนำ prompt มานะครับอันนี้สามารถใช้ได้ทั้ง prompt ภาษาอังกฤษและ prompt ภาษาไทยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับจะเป็น ภาพหั่นส้มทั้งลูกนะครับนี่นะครับนี่คือภาษาไทยนี่คือภาษาอังกฤษนะครับสมมติว่าผมจะเอาภาษาอังกฤษนะครับ ก็ copy นะครับเดี๋ยวจะแชร์ prompt นี้ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอามาวางตรงนี้นะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็กดปุ่ม Run Control ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็รอตรงนี้นะครับ บางครั้งนี่นะครับ มันก็นะครับอาจจะขึ้น Error ว่านะคิวเยอะคนทำเยอะนะครับมันอาจจะคลิกครั้งเดียวแล้วไม่ได้ทันที ก็พยายามคลิกบ่อยๆก็แล้วกันนะครับก็จะได้อยู่แล้วแหละนะครับ เนี่ยใช้ Veo 2นะครับในการทำนะครับ แล้วก็คลิปก็จะเป็น 16:9 นะครับความยาวของคลิปก็จะได้8วินาทีนะครับ8วินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ frame rate 24 frame per second รายละเอียด 720p นะครับ ในการสร้างคลิปนะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะใช้ prompt ภาษาไทยได้ไหม นะครับผมก็จะไปใช้อีกเมลหนึ่งก็แล้วกันนี่นะครับแบบเดียวกันเลยนะครับ ก็เข้ามาที่ Google AI Studio นะครับไปที่ Generate Media นะครับคลิก Generate Media แบบนี้นะครับก็จะเจอ Veo นะครับ ให้เราคลิกไปที่ Veo 2นะครับตัวนี้นะครับคือ Veo 2นะครับแบบฟรีเนาะเป็น Veo 2ถ้าแบบเสียเงินนะครับก็จะมี Veo 3อันนั้นก็จะได้ทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะเตรียม prompt แบบภาษาไทยนะครับมาวางนะฮะ ตัวอย่างนี้นะครับสมมติว่าเราอยาก เป็นผลไม้นะครับเป็นแอปเปิลนี่แอปเปิลสีแดงนะครับ เราก็ Copy เลยนะครับคลิกขวาคัดลอกนะครับเดี๋ยวแชร์ prompt นี้ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็วางเป็นภาษาไทยได้เหมือนกัน Ctrl V แบบนี้นะครับ แล้วก็กด run เลยนะครับนี่นะครับแล้วเราก็รอนะครับ ในขณะที่รอตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับตัวนี้เสร็จหรือยังเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ภาษาอังกฤษเสร็จแล้วนะครับ ลองกด play วิดีโอตัวนี้ดูนะครับ นี่นะก็จะเป็นภาพกำลังหั่นผลส้มแบบนี้เลยเห็นไหมครับ8วินาที นี่นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเอาไปตัดต่อใส่เสียงนั่นนี่ได้นะครับ นี่นะครับมาดูตัวนี้บ้างนะครับ นี่ ลองเอา Apple นะครับ ลองทำ Apple ทีนี้นะครับตัวนี้จะไม่มีเสียงนะครับเพราะว่าไม่ใช่ Veo 3 นะครับ Veo 2 นี่จะไม่มีเสียงแต่เราจะได้คลิปออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้เสียง เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์นะครับ เราต้องไปเอานะครับจาก Pixabay ก็ได้นะครับนี่จะมีลิงก์เสียงหั่นนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็น Pixabay Sound นะครับ แล้วก็นะครับเนี่ย ตัวอย่าง เนี่ยมีเสียงหั่นนะครับเราสามารถที่จะเลือกนะครับ search หาแบบเสียงหั่นผลไม้นะครับ slicing นะครับนี่เสียงหั่นผลไม้นะครับ เนี่ยเราก็เอาไปตัดต่อนะครับใน CapCut ก็ได้หรือในวิดีโออื่นๆที่ตัดต่อก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า Apple นะครับ Apple หั่นออกมาจะเป็นยังไงนะครับถ้าใช้ภาษาไทย ทีนี้ถ้าเราอยากได้ผลไม้ชนิดอื่นแล้วก็แค่เปลี่ยน prompt นะครับเปลี่ยนจาก Apple นะครับเนี่ย Apple สีแดงเป็นอะไรนะครับ เป็นแตงโมนะครับเปลี่ยนตรงนี้นอกนั้นก็ยังคงเดิมก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นแตงโม เปลี่ยนเป็นสตรอเบอรี่นะครับ หรืออื่นๆนะครับผลไม้แบบอื่นอันนี้ Apple สีแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็มารันทดสอบตรงนี้ดูคลิกเลยนี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเราแค่ไปทำเสียงใส่ประกอบ นี่นะครับนี่ง่ายๆนะครับวิธีการทำคลิปหั่นผลไม้เนาะนะครับใครที่อยากทำเล่นๆนะครับหรือว่าอยาก ได้นะครับไปโชว์เพื่อนๆนะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ